สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็ อยู่กับงานไฟนะครับ อยู่กับงานไฟหรี่ไม่ติดนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ ใต้ท้องรถนะครับ เป็นรถขนอาหารไก่นะครับ อยู่ใต้ท้องเลยนะครับ ก็เป็นงานไล่สายไฟนะ ไฟหรี่ช่วงท้ายไม่ติดช่วงหน้ามันติดนะ แม่มันติดแต่ตัวลูกมันไม่ติดติดเป็นบางช่วงนะครับ หลังจากที่ผมไล่จากหัวมาแล้วก็สรุปว่าสายไฟมันขาดในนะครับ ไฟมันวิ่งมาถึงนี่นะครับ ไม่มีปลั๊กไม่มีอะไรนะ เข้ามาในมัดนี้นะครับ เข้ามาในมัดใหญ่ พอเข้ามาในมัดใหญ่แล้วแต่ว่ามาไม่ถึงช่วงนี้นะครับ มันขาดอยู่ในระหว่างนี้เราก็ทำการเดินสายใหม่นะครับ โดยดึงตัวนี้ข้ามจุดที่มันขาดนะครับ มาเข้า เส้นที่ไปด้านหลังข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็จบแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเก็บสายนะครับ เก็บสายเข้าให้เรียบร้อยนะครับ ก็ยังเหลือเดี๋ยวไปต่อสายช่วงท้ายให้นิดๆหน่อยๆนะครับ โอเคครับเรียบร้อยเปลี่ยนไฟราวข้างทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ไล่ ช่วงท้ายใหม่นะครับ10ล้อพี่คันนี้ก็ จอดรอแล้วครับ ก็เดี๋ยวคันนี้ออกไปเดี๋ยว10ล้อเข้าต่อนะครับ เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วเดี๋ยวคันนี้ออกเดี๋ยวคันนี้ออกแล้วพี่เข้าเลยครับ เดี๋ยวคันนี้ออกแล้วพี่เข้าเลย